ช่วงติวทูคิดกับข่านอะคาเดมี่
ถ้าน้องๆคนไหนต้องลดปริมาณการรับประทานโซเดียม ต้องไม่ลืมนะคะว่าตัวเองรับประทานเกลือได้เท่าไหร่ในแต่ละวันค่ะ มาดูกันนะคะว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งอาหารที่พี่ชอบรับประทานแต่ละอย่างมีโซเดียมอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ของปริมาณที่พี่สามารถรับประทานได้ ถ้าหากว่าพี่ต้องกินอาหารที่มีโซเดียมต่ำ ปริมาณโซเดียมที่กินเข้าไปในแต่ละวันจะต้องไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมค่ะ จำไว้นะคะว่าโซเดียมไม่ใช่เกลือค่ะเอาละค่ะ มาดูกันค่ะว่าอาหารต่อไปนี้มีโซเดียมอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะ ไม่นานมานี้พี่ได้ขับรถไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดมาค่ะ แล้วระหว่างทางนะคะ พี่ก็แวะไปซื้อขนมของโปรดของพี่หลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็มีมันฝรั่งทอดถุงใหญ่ค่ะ ถุงใหญ่เบ้อเริ่มเลยทีเดียวล่ะนะคะ แล้วพี่ก็ยังชอบกินมันฝรั่งทอด จิ้มกับซอสมะเขือเทศเยอะๆเลยนะคะ เอาแบบเทมาเยอะๆจัดเต็มที่ไปเลยค่ะ ใส่ถ้วยแบบห้าถ้วยเล็กๆนะคะ นี่ค่ะห้าถ้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าเลย อาหารอีกอย่างที่กินมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะคะ แล้วก็มักจะกินเวลาที่รีบมากๆ ไม่มีเวลาออกไปรับประทานอาหารกลางวันเป็นกิจจลักษณะ นั่นก็คือบะหมี่ถ้วยสำเร็จรูปค่ะ ซึ่งเป็นบะหมี่อบแห้งนะคะ มีใครชอบแบบพี่บ้างไหมคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารอย่างสุดท้ายค่ะ ก็คล้ายๆกันกับบะหมี่ถ้วย คนไทยเราคุ้นเคยยิ่งกว่าบะหมี่สำเร็จรูปแบบถ้วยซะอีกนะคะ นั่นก็คือบะหมี่สำเร็จรูปแบบซองค่ะ เราต้องเอามันไปต้มน้ำร้อน หรือว่าลวกบะหมี่ก้อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงสำเร็จรูปก่อนที่จะรับประทานค่ะ ซึ่งพี่จะขอเรียกมันว่าบะหมี่ก้อนนะคะ ตอนนี้พี่มีอาหารทั้งหมด สามอย่างแล้วนะคะ ก็จะมีบะหมี่ก้อน บะหมี่ถ้วย แล้วก็มันฝรั่งทอดถุงใหญ่กับซอสมะเขือเทศค่ะ จริงๆ พี่รู้นะคะว่าพี่ต้องรับประทานอาหารที่มีโซเดียมได้ไม่เกินวันละ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน แล้วโซเดียมในอาหารพวกนี้คิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของปริมาณอาหารที่พี่กินได้ในหนึ่งวันล่ะคะสำหรับมันฝรั่งทอดหนึ่งถุงใหญ่กับซอสมะเขือเทศห้าถ้วยเล็กมีโซเดียมเก้าร้อยมิลลิกรัมค่ะและบะหมี่ถ้วยสำเร็จรูปมีโซเดียมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมค่ะบะหมี่ก้อนมีโซเดียมตั้ง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัมทีเดียวค่ะ แค่ก้อนเดียวก็เกินปริมาณที่พี่จะรับประทานได้ในหนึ่งวันแล้วนะคะซึ่งปกติพี่กินเป็นอาหารกลางวันเลยล่ะค่ะ อาหารพวกนี้มีโซเดียมอยู่ในปริมาณมหาศาลมากเลยทีเดียว ขนาดพี่ไม่ได้กินอาหารโซเดียมต่ำนะคะ นี่ถ้าคิดจะกินขึ้นมาแล้วจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย พี่ลองค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ พี่ก็ไปเจอเว็บไซต์ของเมโยคลินิกค่ะ ที่จริงมีเว็บไซต์ดีๆอีกเยอะเลยนะคะ แต่ในเว็บนี้ทำให้พี่ได้คิดว่าถ้าพี่จะรับประทานอาหารแบบโซเดียมต่ำ จะรับประทานอะไรได้บ้างล่ะ พี่ลองเลือกอาหารมา สองสาม อย่างนะคะ ที่คิดว่าน่าจะอร่อยหน่อย จากเว็บไซต์ของเมโยคลินิกค่ะ จานหนึ่งก็คือปลาแซลมอนย่างค่ะ อืม น่ารับประทานใช่ไหมล่ะคะ นี่คือปลาของพี่นะคะ ทาน้ำมันมะกอกกับกุยช่ายฝรั่งค่ะ ทั้งหมดนี้มีโซเดียมอยู่ หกสิบ มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณที่ใช้ได้เลยทีเดียวใช่ไหมคะ สมมุติว่าพี่อยากจะรับประทานปลาย่างกับมันฝรั่ง เอาเป็นมันฝรั่งอบก็แล้วกันนะคะ ซึ่งเป็นของโปรดของพี่ แล้วก็ของคุณพ่อของพี่ด้วย มันฝรั่งอบมีโซเดียม เจ็ด มิลลิกรัมค่ะ มันฝรั่งก็แจ๋วเลย แซลมอนก็เยี่ยมค่ะ แต่ว่าพี่อยากรับประทานผักด้วย งั้นเดี๋ยวจะขอเพิ่มหน่อไม้ฝรั่งย่างกับเห็ดเข้ามาหน่อยก็แล้วกันนะคะ แม้อาหารมื้อนี้ดูดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ หน่อไม้ฝรั่งกับเห็ดมีโซเดียม สิบเอ็ด มิลลิกรัม ซึ่งถือได้ว่าไม่มากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูเมนูของหวานกันหน่อยค่ะ ขอเลือกสูตรทำพายแอปเปิลนะคะ ของโปรดของชาวอเมริกัน และก็ยังเป็นของโปรดที่พี่ชอบรับประทานและก็ชอบทำด้วยค่ะ พายแอปเปิลชิ้นนี้มีโซเดียมอยู่ประมาณ สิบหก มิลลิกรัมค่ะ เอาปริมาณโซเดียมในอาหารทั้งหมดมารวมกันนะคะ เอา หกสิบ บวกด้วย เจ็ด บวกด้วย สิบเอ็ด บวกด้วย สิบหก นะคะ ทั้งหมดก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบสี่ มิลลิกรัมค่ะ ปริมาณโซเดียมรวมทั้งหมดแค่ เก้าสิบสี่ มิลลิกรัมเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งต่ำกว่าปริมาณที่พี่สามารถรับประทานได้ในหนึ่งวันมากๆเลย ว้าว ถ้าอยากได้คำแนะนำรายการอาหารที่ควรรับประทาน ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะ